อันนี้จริงน้ำแดงเนี่ยก็ให้ไว้บนพาน เอาไว้ให้ถูกต้องไม่ไม่ไว้เป็นขวด ใส่แก้วดีๆ ไม่เป็นประเด็นผมแล้วนี่ อ๋อสำหรับหมอธรรมพื้นบ้านแบบผมนะครับก็ในมุมมองนะฮะศาลเนี่ยมีหลายประเภท ทีนี้ตัวคนไหว้คนศรัทธาเนี่ย ก็มีหลายด้านหลายคนหลายร้อยนะฮะหลายหลายความคิด ทีนี้เนี่ยอย่างสำหรับผมเป็นหมอธรรมเนาะ เราก็ต้องดูว่าศาลที่เขาตั้งเนี่ยถูกต้องหรือไม่ ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องไปแก้ไขทุบทิ้งทำใหม่ถ้าเจ้าเจ้าของเขาไม่พร้อม ในการตั้งศาลเราก็ บอกว่าถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องตั้งอยู่กันไปแบบนี้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดที่มีมีมีกรณีที่ว่าต้องจำเป็นต้องเข้าฝัน เอ่อเจอ ผีที่ดุร้ายอะไรเงี้ยมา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 ปรึกษาผมเป็นหมอธรรมเนาะเราก็ต้องดูก่อนว่าผีดีหรือผีร้าย ผีมาอยู่กับเราแบบมาเป็นบารมีให้เราหรือว่า มาเทวดาจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาสอบถามดูตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ต้องมามาไล่ตามตำราที่เรา ร่ำเรียนมาตามครูบาอาจารย์เก่าแก่ตามพื้นบ้าน ที่ที่ผมเจอเนี่ยการเผาศาลเลยเนี่ย ก็ผมก็ดูคร่าวๆแต่ศาลนี้ไม่ได้อยู่ในบ้าน เขาตั้งไว้บนฟุตบาทซึ่งซึ่ง ตามกรณีแล้วไม่ถูกต้องตามตำราเลยนะการตั้งศาลเนี่ย ตามที่ผมศึกษาและก็ก่อนที่ผมจะตั้งเนี่ยผมก็ต้องดูพื้นที่ก่อน พื้นที่ได้ไหม เอ่อสถานที่ศาลสกปรกไหมจะตั้งให้ถูกต้องหรือไม่อันนี้ต้องดูให้หมอธรรมดูอีกทีหนึ่ง แล้วหมอธรรมที่จะไปตั้งให้ไม่ใช่ว่าจะตั้งบนถนน เอ่อสาธารณะทั่วไปได้การตั้งบนถนนสาธารณะทั่วไป ต้องเป็นเอ่อศาลที่อยู่ข้างถนนหรือศาลที่ก็ทิ้งไว้จนกระทั่งมีคนไปเจอศรัทธาถูกหวยด้วยเบอร์เขาจะไปศรัทธาก็ไว้นั่นก็เรื่องของเขานะครับส่วนเอ่อถนนที่เขาจะขยายซีเลนหรืออะไรเนี่ยก็มันจะมีพิธีของเขาที่เราจะไปเอาออกให้นะครับส่วน เอ่อศาลที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ในการเผาเลยเนี่ยก็เนาะคืออยู่ที่ส่วนตัวของเขา คือของของเขาทรัพย์สินของเขาแต่ว่า สำหรับผมเป็นหมอธรรมเป็นเรื่องปกติครับศาลมีหลายประเด็นนะครับมีทั้งถูกทั้งผิด นะครับแล้วก็เท่าที่ผมไปเคยตั้งนะตามบ้านมีมีตั้งผิดก็มีบางศาลเนี่ยโดนควายขวิดล้มก็มีบางศาลโดนวัวขวิดล้มก็มี บางศาลเอ่อโดนฟ้าผ่าก็มีต้องไปแก้ให้ใหม่เอ่อบางที บางศาลเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่พร้อมนะฮะหรือว่าเราไม่ศรัทธา เอ่อให้ให้เชิญหมอธรรมไปไปไปทุบทิ้งดีกว่านะฮะ การ
การทุบหรือการเผาเนี่ยจะต้องมีพิธีกรรมอะไรไหมครับ
ที่จริงตามทำผมนะไม่ว่าจะ เอ่อศาลใดก็ตามต้องมีการพิธีตามเอ่อทุบก่อนพิธีเชิญไล่หรือระงับที่ก่อน
อืม
เออบางที เอ่อของที่เรามองไม่เห็นเนาะมันมันผมก็เจอมาเยอะ ตรงที่ว่าเราอยู่ๆเราไปลบหลู่ศาลนะฮะมันมันไม่รู้ว่าของใครก็ช่างนะฮะไม่ว่าจะศาลเราศาลเขา นะครับตัวผมเองก็เคยผ่านประสบการณ์มาหลายด้านนี่นี่ ที่นี่ของแบบนี้เนี่ยเราก็ไปไปเคลียร์ให้ไปถอนให้ แต่ถามว่าของที่จะจะเจอจะโดนเลยเนี่ยก็ต้องมีที่มาที่ไปอ่าเราต้องมีมีแหล่งบ่งบอกเราก่อนเราถึงจะตั้งศาลให้ได้คือจิตใจเขาพร้อมแล้วไม่ไม่โอเคแล้วเขาก็ ใจเขาได้ครับคือคืออำนาจด้วยด้วยใจของเขาเนี่ยเขาได้แล้วเขาไม่ศรัทธาแล้วเขาเผาเลยก็เป็นเป็นส่วนส่วนตัวของเขาทีนี้ เอ่อสำหรับมุมมองของหมอธรรมอย่างผมนะฮะ ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ในเมื่อคุณไม่ศรัทธาแล้วนะเผาเลยมันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องไปจ้างหมอธรรมเพราะใจคุณพร้อมแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรตามมาทีหลังนี้เราก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยเวลาผมจะทำอะไรกับสิ่งลี้ลับเนี่ยผมมักจะให้ครูบาอาจารย์หรือให้หมอธรรมมาทำแทนให้นะฮะ
เหมือนกับว่าครอบครัวเองเนี่ยมันพอพึ่งพาอาศัยได้ยังจะขี้ขลาดด่าเขา
หนูหนูต้องเขียนให้มันให้มันประมาณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้มันเหมือนเหมือนเหมือนแบบแบบนี้เลยค่ะ นี่นี่
ตั้งใหม่ขอแล้วเอามาตั้งใหม่ เจ้าอยากเจ้าอาจอยากได้แบบแนว modern แบบสไตล์ loft ปูนเปลือย
ที่บ้านก็เตรียมเก็บไว้แล้วมีเหมือนกัน ถ่ายรูปพี่ก็ดู เดี๋ยวเจอไอ้พวกเก็บของเก่ายังไม่มามันยังไม่มาใช่ไหม บ้านก็น่าจะตั้งน่าจะตั้งก่อนที่จะขึ้นหมู่บ้านนะ